เอาโฉนดตึกของฉันคืนมา
โฉนดตึกอะไร
โฉนดตึกที่เธอแอบขโมยซื้อตัดหน้าฉันไง
แกเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าคำว่าขโมยเนี่ยหมายถึงคนอื่นเข้ามาเอาของของแกแต่ตึกนั่นน่ะมันไม่ใช่ของแกแกจะไม่ใช้คำว่าขโมยกับฉันไม่ได้ แกต้องใช้คำว่าแกกว่าฉันถึงจะถูก
เอาโฉนดตึกฉันมาจะขายต่อเท่าไหร่ก็บอกมา
ฉันไม่ขายและฉันก็ไม่ให้ด้วย
แต่ฉันเห็นก่อนอ่ะ
ก็ฉันอยากได้อ่ะ
ก็ที่เธออยากได้ก็เพราะว่าเธอรู้ว่าฉันจะซื้อ เธอใช้วิธีหน้าด้านแย่งของของฉัน เธอมันเป็นคนโรคจิตบ้าอำนาจเอาแต่ใจตัวเองอยากได้ไปหมดทุกอย่างเลยนะที่มีคนอื่นจองไม่ว่าจะเป็นตึกหรือผู้ชาย
ไม่ว่าจะเป็นตึกหรือว่าผู้ชายถ้าฉันได้มาอย่างถูกต้องฉันก็มีสิทธิ์เป็นเจ้าของต่อให้คนอื่นมันจะเห็นของที่ฉันอยากได้ก่อนมันก็ไม่ใช่เหตุผลที่ฉันต้องยกของฉันให้มัน
ได้ ก็กอดของของเธอไว้ให้ดีแล้วกันมีโซ่ก็ล่ามโซ่ไว้มีกรงก็ใส่กรงเอาไว้ ขนาดครั้งหนึ่งเนี่ย แกมีถึงทะเบียนสมรสแล้ว แกยังรั้งฉันไม่อยู่ นับภาษาอะไรกับคนที่ไม่มีอะไรจะรั้งแม้แต่ความรัก